ผู้หญิงรู้ดีว่าเพื่อนสนิทของเธอเป็นโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์
人知道自己闺蜜得了脏病，可她并没有告诉闺蜜，
แต่เธอกลับไม่บอกเพื่อนสนิท
反而还骗她说这只是普通的过敏。
กลับหลอกเธอว่า นี่เป็นแค่การแพ้ธรรมดาเท่านั้น ทานยาเล็กน้อยก็จะดีขึ้น
闺蜜这才放心的走了。
เพื่อนสนิทจึงเดินจากไปอย่างสบายใจ
而她之所以这么做，是因为她是重生而来。
และเหตุผลที่เธอทำแบบนี้ เป็นเพราะว่าเธอเกิดใหม่
上一世她就发现闺蜜手臂上长满红
ในชาติก่อนเธอได้พบว่าเพื่อนสนิทมีผื่นแดงเต็มแขน ผื่นแดงที่แขนของเธอ ดูเหมือนว่าจะเป็นโรคแบบนั้น
便好心提醒她去医院看看。
จึงเตือนเธออย่างมีน้ำใจให้ไปโรงพยาบาล
结果心机闺蜜却止了口，
ผลก็คือเพื่อนสนิทที่เจ้าเล่ห์ได้รับการวินิจฉัย เพื่อปกป้องตัวเอง
为了自保，竟反手把人送进她床上，诬陷她才是传染，
กลับเอายาไปใส่บนเตียงของเธอ ใส่ร้ายว่าเธอเป็นแหล่งติดเชื้อ
害她被整个宿舍的人围殴致死。
ทำให้เธอถูกคนทั้งหอ รุมทำร้ายจนเสียชีวิต
临死前，她心里只剩下无尽的怨恨和懊悔。
ก่อนตายเธอในใจ เหลือเพียงความเกลียดชังและความเสียใจไม่มีที่สิ้นสุด
或许是上天垂怜，
บางทีอาจเป็นความเมตตาของสวรรค์
女人竟然重生了。
ผู้หญิงกลับเกิดใหม่
她一睁眼发现自己回到了悲剧发生的那一天，而下一秒，心机女就冲过来，指着自己身上的红疹，惊慌的向她求助。
เธอลืมตาขึ้น พบว่าตัวเอง กลับไปยังวันที่เกิดโศกนาฏกรรม และในอีกวินาทีถัดมา ผู้หญิงร้ายลึกวิ่งเข้ามา ชี้ไปที่ผื่นแดงบนตัวเอง ด้วยความตกใจขอความช่วยเหลือจากเธอ
想到上一世自己好心提醒，
นึกถึงชาติที่แล้ว ตัวเองเตือนด้วยความหวังดีแต่กลับได้รับการตอบแทนด้วยการหักหลัง
换来的却是对方恩将仇报，把自己往死里坑。
ทำให้ตัวเองตกอยู่ในอันตราย ถ้าโชคชะตาให้ฉันมีชีวิตใหม่ งั้นครั้งนี้
这女人看穿了对方的真面目，她表面上不动声色安慰说这是普通过敏，
ผู้หญิงเห็นธาตุแท้ของอีกฝ่าย เธอแซงทำเป็นไม่รู้สึก ปลอบใจว่าเป็นแค่การแพ้ธรรมดา
可心机女还是不放心，非要她陪着去医院。
แต่ผู้หญิงร้ายลึกยังไม่สบายใจ ยืนยันให้เธอไปโรงพยาบาลด้วย
女人深知这是一个陷阱，于是就故意找借口说要加班，成功与这个灾祸源头划清了界限。
ผู้หญิงรู้ดีว่านี่คือกับดัก ดังนั้นจึงหาข้ออ้างว่าอยากทำงานล่วงเวลา ประสบความสำเร็จในการตัดขาดจากแหล่งภัยพิบัตินี้ แยกขอบเขตออกอย่างชัดเจนแต่เพื่อการหลุดพ้นอย่างสมบูรณ์
但为了更加彻底，她立刻发短信给主管，请了一个月假，
เธอรีบส่งข้อความไปยังหัวหน้า ขอหยุดงาน1 เดือน
并火速离开这是非之地。
และรีบออกจากสถานที่ที่มีปัญหานี้ แต่พอเดินไปได้ครึ่งทาง
可刚走到半路，她却突然意识到，就算自己这么走，
เธอก็รู้สึกตัวขึ้นมาอย่างกระทันหัน ถึงแม้ว่าตนจะเดินออกไปแบบนี้
心机女肯定还是会把黑锅甩到她头上。
ผู้หญิงร้ายลึกแน่นอน ยังคงจะโยนความผิดให้เธออยู่ดีเธอสาบานว่าจะไม่ทำตัวเป็นแพ้รับบาปอีกต่อไป
她发誓绝对不再做那个任人宰割的背锅侠。可凭她一己之力，又如何对抗车间主管女
แต่ด้วยกำลังของเธอคนเดียว จะไปต่อสู้กับ ผู้หญิงร้ายลึกที่มีความสัมพันธ์กับหัวหน้าโรงงานได้อย่างไร
心机女？
ได้อย่างไร
正当她一筹莫展之际，命运的齿轮发生了惊天逆转，
ขณะที่เธอกำลังหมดหนทาง ล้อแห่งโชคชะตาก็เกิดการพลิกผันอย่างน่าตกใจ
好几辆豪车狂开驶过来，并停在工厂门口。
รถหรูหลายคันขับเข้ามาหาเธอ และจอดที่หน้าประตูโรงงาน
他的总裁哥哥和首富父母总算是找到了他。
พี่ชายประธานบริษัทของเธอและเศรษฐีพ่อแม่ของเธอในที่สุดก็หาตัวเธอพบ
原来他就是龙象国第一财团何氏家族找了整整一年的千金大小姐。
ที่แท้เธอคือคุณหนูของตระกูลเห อ ที่ตามหาคุณหนูคนเดียวของตระกูลมานานถึง1 ปี
起初就是为了摆脱家人的管制，才一气之下离家出走。
ในตอนแรกเธอทำไปเพื่อหลีกหนีการควบคุมของครอบครัว จึงได้หนีออกจากบ้านด้วยความโกรธ ลูกสาวที่ดีของฉัน ขอแค่เธอยินดีที่จะกลับไป รถหรูที่เธอชอบ เลือกได้ตามใจ และยังมีเรือยอชต์ที่เพิ่งซื้อใหม่ที่บ้าน ก็เขียนชื่อของเธอไว้ด้วย นอกจากนี้ วิลล่าที่อ่าวน้ำตื้น ก็เป็นของเธอเช่นกัน
我再每个月额外给你2万零用钱。
ฉันจะให้เงินใช้เธอเพิ่มอีกเดือนละ 1 ล้านบาท
女人这才终于松口，同意回家，但前提是她要亲手解决工厂的
ผู้หญิงจึงยอมตกลงกลับบ้านในที่สุดแต่เงื่อนไขคือเธอต้องจัดการเรื่องราวในโรงงานด้วยตัวเอง
她绝不受这种
เธอจะไม่ยอมรับความอับอายนี้
气。等女儿一走，
เมื่อสาวเดินออกไป
父亲当即下令。
พ่อสั่งทันที ให้ซื้อโรงงานที่ปั้นเซี่ยทำงานอยู่ ให้ฉันซื้อมัน ฉันจะดูให้เห็น ใครกล้ามากถึงขนาดนี้ กล้าทำร้ายประเทศของฉัน กลุ่มทุนอันดับหนึ่งของกลุ่มทุนเหอ คุณหนูคนเดียวของตระกูลร่ำรวย
也就在这时，女人刚好接到了心机女打来的电话。
ในขณะนั้น ผู้หญิงพอดีได้รับ โทรศัพท์จากผู้หญิงเจ้าเล่ห์ ฉันกลับหอพักไม่เห็นคุณ คิดถึงคุณจัง ดูเหมือนว่าจะเป็นผลการตรวจ ออกมาแล้วใช่ไหม รู้ว่าตนเองติดโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ รีบหาคนรับผิดชอบ
心机女在电话里催她赶紧回去，
ผู้หญิงเจ้าเล่ห์ในโทรศัพท์เร่งให้เธอกลับไปโดยเร็ว
女人便谎称家里亲戚来人，陪他们住几天，便挂断了。
ผู้หญิงจึงโกหกว่ามีญาติที่บ้านมา อยู่กับพวกเธอสัก 2-3 วันแล้ววางสาย เงินเข้าบัญชีอาลีเพย์1 ล้านหยวน ดูเหมือนว่าพ่อแม่ครั้งนี้คิดได้จริงๆ
紧接着，女人的哥哥就开着跑车来接她去新买的别墅
ต่อมา พี่ชายของผู้หญิงขับรถสปอร์ต มารับเธอไปอยู่ที่วิลล่าที่เพิ่งซื้อใหม่
她坐上豪车之后，恰好就被路过的两个舍友撞见了。
และฉากที่เธอนั่งในรถหรูนี้ ก็ถูกเพื่อนร่วมห้องสองคนที่เดินผ่านมาเห็นพอดี ถูกจับได้ เหอปั้นเซี่ย ฉันรู้แล้ว เธอบอกว่ามีคนจากบ้านเกิดมา ก็เป็นการหลอกเราอย่างที่คิด อายุยังน้อยแต่ไม่เรียนรู้สิ่งดี เรียนรู้ที่จะเป็นคุณหนูเหมือนคนอื่น แทบจะไม่มีความอายเลย
回去后，他们就在宿舍大肆造谣，
หลังจากกลับไป พวกเธอก็เริ่มสร้างข่าวลือในหอพัก
说女人不搞男人不包养。
ว่าผู้หญิงถูกผู้ชายแก่เลี้ยงดู
心机女更是抓准时机，趁机诬陷说在女人床上发现了治疗脏病的药，
ผู้หญิงร้ายลึกยิ่งจับจังหวะได้ดี ใช้โอกาสนี้ใส่ร้าย ว่าที่เตียงของผู้หญิง พบยารักษาโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์
为后续的栽赃埋下了伏笔。
เป็นการวางหลักฐานสำหรับการใส่ร้ายในอนาคต 1 เดือนต่อมา
一个月后，女人觉得时机成熟，决定回到工厂报复心机女。
ผู้หญิงรู้สึกว่าเวลานั้นเหมาะสม ตัดสินใจกลับไปที่โรงงานเพื่อล้างแค้นผู้หญิงร้ายลึก
结果她一回去就感受到了大家异样的眼光，
ผลก็คือเมื่อเธอกลับไป เธอก็รู้สึกถึงสายตาที่แปลกประหลาดจากทุกคน
就连食堂大妈对她的态度也变差。
แม้แต่ป้าประจำโรงอาหาร ท่าทีต่อเธอก็แย่ลง
还没等她意识到发生什么事情时，就正好被路过的心机女撞了个正着，
ยังไม่ทันที่เธอจะรู้ตัว ว่าเกิดอะไรขึ้น ก็ถูกผู้หญิงร้ายลึกที่เดินผ่านมา จับได้พอดี
并恶毒的找机会想把病传染给她。
และหาช่องทางอย่างชั่วร้าย ต้องการจะติดโรคให้เธอ
直到女人闪躲时把饭菜弄洒
จนกระทั่งผู้หญิงหลบหนี ทำอาหารหกเต็มพื้น
旁边的舍友再也坐不住，
เพื่อนร่วมห้องข้างๆนั่งไม่ติดแล้ว
当众嘲讽她被男人包养赚了脏钱。
ล้อเลียนเธอว่าถูกผู้ชายเลี้ยงดูต่อหน้าคนอื่น ทำเงินสกปรก
你胡说什么呀？
คุณพูดอะไรนะ
我什么时候赚脏钱了？
ฉันทำเงินสกปรกเมื่อไหร่ โอ้ย คุณก็อย่าทำเป็นไม่รู้เลย เราทุกคนเห็นด้วยตาตัวเอง คุณน่ะ ขึ้นรถผู้ชายแก่คนนั้น ติดตามละครลิ่วลี่จัง ดูเหมือนว่า พวกเขาคิดว่าพี่ชายของฉัน เป็นคนที่ฉันพึ่งพาเศรษฐี พวกคุณเข้าใจผิดแล้ว คนนั้นคือพี่ชายของฉัน
女人的解释被无情打断，
คำอธิบายของผู้หญิงถูกขัดจังหวะอย่างไร้ความปราณี
还叫嚣着让她赶紧滚出宿舍，免得把病带回来。
ยังตะโกนให้เธอรีบออกจากหอพัก กันไม่ให้เอาโรคกลับมา
就在此时，那个跟心机女有染的陈主管也跳出来狐假虎威的开除女人。
ในขณะนั้น หัวหน้าเฉินที่มีความสัมพันธ์กับผู้หญิงรายลึก ก็โผล่ออกมา ใช้อำนาจข่มขู่จะไล่ผู้หญิงออก ไม่ได้ ถ้าตอนนี้ไล่เหอปั้นเซี่ยออกไป เรื่องนี้จะมีปัญหาตามมา ฉันจะหาคนไหนมาเป็นแพะรับบาปหัวหน้าเฉินหัวหน้าเฉิน ใจเย็นใจเย็นนะ เธอเป็นเด็กผู้หญิงคนหนึ่ง อารมณ์ของเธอนั้นดื้อรั้น เดี๋ยวอีกสักครู่ ฉันจะลองพูดกับเธอดู เธอนี่นะ ก็แค่ใจดีเกินไป สบายใจได้เลย เงินเดือนที่โรงงานเรานี่ สูงกว่าที่โรงงานอื่น แพงกว่าหลายร้อยเลย เธอนี่นะ ไม่อยากปล่อย เธอก็รอดูไปเถอะ ว่าเธอจะขออะไรฉันในไม่ช้านี้
女人冷眼看着这群太阳小丑的表演，心中毫无波澜，
ผู้หญิงมองด้วยสายตาเย็นชา มองการแสดงของกลุ่มตัวตลกนี้ ในใจไม่มีความรู้สึกใดๆ
因为她知道真正好戏才刚刚开始。
เพราะเธอรู้ การแสดงที่แท้จริงเพิ่งเริ่มต้น
果然，没过多久，主管就接到了一个晴天霹雳般的电话。
แน่นอนว่าไม่นาน หัวหน้าก็ได้รับโทรศัพท์หนึ่งสาย โทรศัพท์ที่เหมือนฟ้าผ่ากลางวันแสกๆ รายงานการตรวจสุขภาพเพิ่งออกมา บอกว่าโรงงานเราทั้งหมด พนักงานหญิง 80 คน ต่างก็มีโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ ในทันที
瞬间，所有的矛头再次指向了女人，
ทุกสายตากลับมาชี้ไปที่ผู้หญิงอีกครั้ง แต่ครั้งนี้
但这一次，女人不再慌了。
ผู้หญิงไม่รู้สึกตื่นตระหนกอีกต่อไป โชคดีที่ฉันเตรียมตัวไว้ ฉันเตรียมตัวไว้ตั้งแต่ก่อน ติดตามละคร คุณหนู นี่คือสิ่งที่คุณให้ฉันตรวจสอบ ติดตามละครของฟางลี่เจียนในช่วงเดือนที่ผ่านมา บันทึกการรักษา
他冷静地拿出早已准备好的心机女医院的就诊记录，当众揭穿了真相。
เธอหยิบออกมาอย่างใจเย็นซึ่งเตรียมไว้แล้ว บันทึกการรักษาของผู้หญิงรายลึกเมื่อ 1 เดือนที่แล้ว เปิดเผยความจริงต่อหน้าสาธารณะเห็นได้ชัดว่าความเท็จจะถูกเปิดเผย
眼看着谎言就要被戳破，心机女顿时陷入了恐慌。
ผู้หญิงรายลึกตกอยู่ในความตื่นตระหนกทันที
然而就在此时，厂长带着女人的哥哥出现。
อย่างไรก็ตามในขณะนั้น ผู้จัดการโรงงานปรากฏตัวพร้อมกับพี่ชายของผู้หญิง
哥哥并不知道妹妹就是被全厂人诬陷得了脏病的，
พี่ชายไม่รู้ น้องสาวถูกคนทั้งโรงงานใส่ร้าย คนที่ติดโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์
只是担心他妹妹在厂里工作会被传染。
แค่กังวลว่าน้องสาวจะทำงานในโรงงาน จะติดเชื้อ ฉันบอกคุณ ถ้าเธอติดเชื้อ ฉันจะให้คุณรับผิดชอบไม่ไหว
他生
เขาสั่งผู้จัดการโรงงานด้วยความโกรธต้องตรวจสอบต้นเหตุทันที และผู้จัดการโรงงานคนใหม่ เพื่อปกป้องตัวเอง กลับตัดสินใจที่น่าตกใจ เขาประกาศต่อหน้าทุกคน ประกาศว่าบันทึกการรักษาที่ผู้หญิงถืออยู่ เป็นของปลอม กลับนำเสนอเอกสารที่ถูกแก้ไข แสดงผลการตรวจสุขภาพที่บอกว่าผู้หญิงร้ายลึกไม่มีโรค ใส่ร้ายทุกข้อกล่าวหา ทั้งหมดถูกโยนให้ผู้หญิง ที่แท้ผู้หญิงร้ายลึก ได้มีความสัมพันธ์กับผู้จัดการโรงงานตั้งแต่ก่อนหน้านี้แล้ว ดังนั้นผู้จัดการโรงงานจึงตัดสินใจที่จะทำให้เจ้านายคนใหม่พอใจ จึงตัดสินใจที่จะเสียสละคนหนึ่ง คนงานหญิงธรรมดาที่ใช้ชีวิตไม่ระมัดระวัง เพื่อให้เสร็จสิ้นภารกิจ แต่เขาไม่เคยคิดเลยแพ้รับบาปที่เขาได้ผลักออกไปด้วยมือของตัวเอง กลับกลายเป็นว่าน้องสาวที่เจ้านายคนใหม่รักมากที่สุด ขณะนี้ผู้หญิงตกอยู่ในสถานการณ์ที่สิ้นหวังอีกครั้ง ถูกเพื่อนร่วมงานที่โกรธแค้นล้อมรอบ นี่อาจจะทำให้มีคนตาย ที่ฝั่งเหอ จะอธิบายไม่ถูกแล้ว เอาละละ พอประมาณก็พอแล้ว เหอ ตัวการหลักเลย ได้ทำให้ฉันจับได้แล้ว ดูสิ คือเราที่ส่งเธอไปที่สถานีตำรวจ หรือว่ารอให้คุณมาจัดการก่อน ปั้นเซีย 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 ไม่ใช่บอกให้เธออยู่ที่บ้านเหรอ ออกไปหาข้างนอกหน่อย สวัสดี จับได้แล้ว ฉันจะดูให้ได้ เป็นผู้หญิงที่ชั่วร้ายเพียงใด ที่สามารถทำเรื่องแบบนี้ได้ เดิมที ยังคิดว่าจะพาเธอไปเห็นอะไรบางอย่าง ความเลวร้ายของสังคม อาจจะ สามารถใช้โอกาสนี้ชวนเธอกลับบ้าน เอาเถอะ สาวน้อยคนนี้ไม่รู้ไปไหนอีกแล้ว เตรียมรถไปที่โรงงาน แน่นอนว่าเธอได้ผู้ชายรวยแล้ว ไม่นานนี้เอง โทรศัพท์เยอะขนาดนี้ ทำไมล่ะ อิจฉา นี่มันเป็นไปไม่ได้เลย ก็แค่ผู้ชายที่เธอจีบเท่านั้น จะไปเปรียบเทียบกับคุณได้ยังไง ใช่แล้ว เมื่อกี้นั่น ใบรับรองแพทย์นี่มันเรื่องอะไร ฉันยังไม่ได้ป่วย แค่กระดาษแผ่นเดียว แค่ฉันยินดีเท่านั้น มันสามารถเขียนคำอะไรก็ได้ แต่ถ้าจริงๆส่งเธอเข้าโรงพักแล้ว ตอนนั้นต้องมีการตรวจสอบเธอแน่ ตรวจร่างกายอย่างละเอียด ตอนนั้นจะพบว่าเธอไม่ได้ป่วย นั่นก็อธิบายยาก งั้นหมายความว่า เหมือนที่คุณติดเชื้อฉันนั่นแหละ ให้เธอป่วยจริงๆ พวกคุณทุกคนควรทำอะไรก็ทำไปเถอะ อย่าให้หัวหน้าเฉินส่งเธอไปที่สำนักงานของฉัน ฉันจะสอบสวนด้วยตัวเอง โอเค ปล่อยฉัน พี่ชายฉันจะไม่ปล่อยเธอไป ก็แค่ชายแก่คนหนึ่ง มีอะไรน่ากลัว วันนี้คุณหนีไม่พ้นแล้ว พาไป ปล่อยฉัน ไป พวกคุณจะทำอะไร คุณบอกว่าพวกเราต้องการทำอะไรล่ะ คุณเป็นผู้จัดการโรงงานที่มีชื่อเสียง กลับปล่อยปละละเลยลูกน้องของคุณ ทำเรื่องแบบนี้ คุณรู้ไหม พวกเขาสองคนมีความสัมพันธ์เชิงชู้สาว รู้ แล้วไงต่อ คุณรู้ไหม พวกเขามีโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์นะ ฉันขอแนะนำคุณ ไปตรวจที่โรงพยาบาลดีกว่า โรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์นี้ เป็นฉันที่แพร่เชื้อ ฉันยังจำเป็นต้องตรวจไหม คุณ พวกคุณ คุณสบายใจได้ ไม่นานนัก คุณก็จะเข้าร่วมกลุ่มพวกเราแล้ว ปล่อยฉันเถอะ คุณรู้ไหม พี่ชายของฉันคือ เหอหงอวี่จากกลุ่มบริษัทเหอ เหอหงอวี่คือพี่ชายคุณ น้องสาวที่เหอหงอวี่พูดถึง คงไม่ใช่เธอใช่ไหม ใช่ ถูกต้อง คุณคือคุณหนูจากตระกูลเหอ ชอบแบบนี้ วิ่งไปข้างนอก ไม่พูดถึงการเป็นสาวโรงงาน ยังชอบไปขายข้างนอกอีก เธอยังไปขายข้างนอก ถูกต้องครับผู้จัดการ ท่านไม่รู้ เธอนี่น่ารักจริงๆ ดูเหมือนว่าภายนอก บริสุทธิ์ แต่เบื้องหลัง ยังไม่รู้ว่าจะแย่ขนาดไหน ชอบเล่นบทบาทที่แตกต่าง ฉันชอบ แบบนี้ ฉันยิ่งตื่นเต้นมากขึ้น สบายใจเถอะ เราจะดูแลคุณอย่างดี นี่คือ เจ้าของสร้อยข้อมือนี้ ไปไหนมา คุณพูดถึงเหอปั้นเซี่ยเหรอ เธออยู่ที่โรงงานนี่แหละ ต้นเหตุของการแพร่โรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ เพิ่งถูกผู้จัดการโรงงานพาไปที่สำนักงานแล้ว บอกว่าจะสอบสวนด้วยตัวเอง เธอคือสาเหตุของการแพร่โรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ สบายใจเถอะ ฉันจะดูแลคุณอย่างดี ปล่อยฉัน ปล่อยมือ ปล่อยฉัน น่ารักจัง ไม่รู้จักที่ต่ำที่สูงใช่ไหม พวกคุณสองคน จับเธอไว้ให้ฉัน ปล่อยฉัน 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 ช่วยด้วย ช่วยด้วย ทุกคนหยุดเดี๋ยวนี้ ทุกคนหยุดเดี๋ยวนี้ พี่ เหอเหอคุณน้อย คุณมาที่นี่ได้ยังไง น้องสาวของฉัน คุณกล้ารังแกด้วยเหรอ เหอปั้นเซี่ยคือน้องสาวของคุณ ฉันไม่รู้จริงๆ นี่ต้องมีความเข้าใจผิดแน่ๆ ความเข้าใจผิด คุณปล่อยปละละเลยให้ลูกน้องรังแกน้องสาวของฉัน บอกว่าน้องสาวของฉันติดโรค ความเข้าใจผิดนี้ใหญ่จริงๆ คนไหน จับคนนี้ไว้ให้ฉัน เป็นไปไม่ได้ ก็แค่เหอปั้นเซี่ยคนนี้ที่ท่าทางจนๆ เธอจะเป็นน้องสาวของคุณได้ยังไง สร้อยข้อมือนี้ เป็นของคุณหนูเหอ มีเพียงเส้นนี้ในโลก ตาบอดหรือไง น้องสาวของฉันยังจำไม่ได้เลย คุณเหอ ทั้งหมดนี้ ตัวร้ายฟังลี่จะเวียน ทำเรื่องบ้าๆอะไรเนี่ย ไม่เกี่ยวกับฉัน ฉันขอร้องเธอให้ปล่อยฉันเถอะ ไม่เป็นไร นำคนขึ้นมา พวกคุณ สบายใจเถอะ มีฉันอยู่ คนที่ชื่อเหอปั้นเซี่ย จะไม่มีจุดจบที่ดี คนให้พวกคุณมือ เดี๋ยวจะบอกว่าเห็น เหอปั้นเซี่ยมั่วกับผู้ชาย โรคติดต่อในโรงงาน ทั้งหมดเป็นสิ่งที่เธอนำมา สบายใจเถอะพี่ลี่ เธอมักจะชอบทำตัวสูงส่ง เรามีวิธีมากมาย ทำให้เธอเสื่อมเสียชื่อเสียง น้องสาวของฉันได้รับบาดเจ็บ ฉันจะให้พวกเขาเป็นร้อยเท่า เป็นพันเท่าในการชดใช้ เหอปั้นเซีย ด้วยเหตุผลอะไรที่เธอเกิดมา เป็นคุณหนู ส่วนฉันได้แค่เป็นสาวโรงงาน ฉันไม่ยอม เธอควรจะอยู่กับฉัน จงอยู่ที่นี่ นำคนไป ฉันไม่ยอม คุณเหอ บุคลากรที่เกี่ยวข้องทั้งหมด ก็ถูกควบคุมทั้งหมดแล้ว แจ้งต่อไป ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป โรงงานจะถูกควบคุมโดยกลุ่มบริษัทเหออย่างเต็มที่ พนักงานที่มีส่วนร่วมในการกลั่นแกล้ง จะถูกไล่ออกทั้งหมด ถ้ามีโรงงานไหนกล้าจ้างพวกเขา ก็ถือว่าเป็นศัตรูกับกลุ่มบริษัทเหอ เป็นศัตรู ปั้นเซีย บ้านเราขาดอะไรไม่ได้ ทำไมเธอถึงต้องไปทนทุกข์แบบนี้ ปั้นเซีย แม่เธอพูดถูก โลกข้างนอกมันอันตรายมาก เธอเป็นแค่ผู้หญิงคนหนึ่ง
爸，
แม่ ถึงแม้ว่าครั้งนี้ ฉันจะต้องทนกับความไม่เป็นธรรมขนาดนี้ แต่ฉันก็เข้าใจแล้ว ฉันไม่สามารถอยู่ได้ตลอดไป ซ่อนอยู่ข้างหลังพวกคุณตลอดไป ปั้นเซีย เธออยากพิสูจน์ตัวเอง ก็สามารถรับช่วงธุรกิจของครอบครัวได้ พี่ ถ้าฉันไม่สามารถจัดการโรงงานเล็กๆ ได้ แล้วฉันจะช่วยพวกคุณได้อย่างไร จัดการกลุ่มบริษัทเหอให้ดี แต่เธออยู่กับพวกคนงานทุกวัน รวมกันอยู่ แม่ แล้วพี่ชายฉัน นั่นก็ไม่ใช่ตอนที่เริ่มจาก สาขาย่อย ทำงานเล็กๆ น้อยๆ ใช่ไหม พี่ชายเธอเป็นผู้ชาย คุณเปรียบเทียบกับเขา โอนโรงงานใหม่ให้เป็นชื่อของปั้นเซีย โรงงานนั้นก็เพิ่งซื้อมาใหม่ อุปกรณ์ทั้งหมดเป็นของใหม่ คุณรอสักครู่ แล้วไปเป็นผู้จัดการทั่วไปเลย ดี นอกจากนี้ ฉันจะหาเพื่อนเก่าคนหนึ่ง มาช่วยจัดการให้คุณ แต่ต้องบอกก่อนนะ ถ้าใน3 เดือนนี้ ผลประกอบการไม่ถึงเกณฑ์ คุณก็กลับบ้านอย่างว่าง่าย เป็นคุณหนูของคุณ ตกลงดี ห้ามเล่นตุกติก ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป เรียนรู้แบบไม่โอ้อวด เริ่มต้นจากศูนย์ ทุกคนฟังฉันพูดนะ เหอหงอวี่พูดแล้ว คุณหนูของพวกเรา จะมาทำงานที่โรงงานของเรา ทุกคนต้องทำตัวให้ดีนะ ได้ยินไหม ดี ไม่คิดเลยว่าพี่จะใส่ใจขนาดนี้ ยังเตือนล่วงหน้ามาอีกด้วย
嘱咐了一通。